แสงสติกลางทางมืด ในป่าลึกยามค่ำคืน มีหิ่งห้อยตัวน้อยชื่อประกาย เขามีแสงเล็กๆที่กระพริบไหวอยู่ที่ก้น แต่เขากลัวความมืดอันกว้างใหญ่รอบตัว แสงของเขาจึงริบหรี่และสั่นไหวตามความกลัวในใจ ทันใดนั้น บนกิ่งไม้สูง เหนือหัวเขาเห็นดวงตาคู่โตส่องประกายในความมืด สวัสดีเจ้าตัวน้อย เสียงทุ้มๆดังขึ้น มันคือ นกฮูกเฒ่าผู้ใจดีชื่อ ปราด ข้ากลัว ประกายพูดเสียงสั่น ความมืดมันใหญ่และน่ากลัวเหลือเกิน ข้ามองไม่เห็นอะไรเลย ท่านปราดยิ้มอย่างอ่อนโยน เจ้ามีแสงสว่างอยู่กับตัวนะ ลองมองดูแสงของเจ้าสิแสงนั้นไม่ได้มีไว้เพื่อให้เห็นสิ่งอื่นเท่านั้น แต่มีไว้เพื่อให้เจ้ารู้ว่า ตอนนี้เจ้าอยู่ที่ไหน ลองหายใจเข้าลึกๆ ท่านปราดพูดต่อ แล้วลองบินไปข้างหน้าช้าๆ แค่ให้ความสนใจกับแสงสว่างของตัวเจ้าเองเท่านั้น ไม่ต้องมองไปในความมืดไกลๆ ประกายทำตามเขาบินไปข้างหน้าช้าๆ แสงของเขาส่องสว่างนำทางไปทีละนิด เขาเห็นใบไม้ที่อยู่ข้างหน้า เห็นหยดน้ำค้างเล็กๆที่เกาะอยู่บนนั้น ความมืดที่เคยน่ากลัวกลับไม่น่ากลัวอีกต่อไป เห็นไหม ท่านปราดพูด เมื่อเจ้าจดจ่ออยู่กับแสงของตัวเอง อยู่กับปัจจุบันขณะนั่นแหละ คือ สติ มันคือแสงสว่าง กลางทางมืด ประกายรู้สึกกล้าหาญขึ้นมาทันที ตอนนี้แสงของเขาส่องสว่างและมั่นคง เขาบินต่อไปอย่างมั่นใจ ค่อยๆสำรวจความงามของผืนป่าในแสงของตัวเอง ขอบคุณครับท่านปราด ประกายบินกลับมาพูด ตอนนี้ข้าเข้าใจแล้ว ข้ามีแสงสว่างของข้าเอง ข้ามีสติของข้าเอง ข้าไม่ต้องกลัวอีกต่อไป คืนนั้น ประกายตัวน้อยก็ไม่ได้กลัวความมืดอีกเลย เขาบินอย่างมีความสุข แสงเล็กๆของเขาส่องสว่างมั่นคง ดั่งดวงดาวดวงน้อยที่เคลื่อนไหวอย่างงดงาม ในป่ายามราตรี